แล้วแบบนี้คุณแพรพราวจะอาบให้ผมไหมครับ
ยินดีค่ะล้างค่ะ
ก่อนอาบขอใจก่อนนะ
เลวมาก ออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ยไอ้ชื่ออะไรนะ
พี่สรุปป่ะฮะ
รุดเหรอ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชาย
โอ้โหไม่พร้อมเลยเข้าตอนไหนนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชาย
จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ผมต้องพูดว่าอะไรนะครับ
เฮียเอ้ยกำลังแดกอร่อยเลยเอาเอามันขึ้นมา นออายนาย
นอ
นออายนายไม่ไหวจริง
แม่งเหมือนมีงูเห่าอยู่ ฟอ